ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่เช้านี้นะครับ พอดีฝนตก พรำๆลินมาเล็กน้อยนะครับ สองวันติดนะครับก็เลย งดการให้น้ำ <coughs> ขอไป แต่ในส่วนที่จะทำได้ก็คือให้อาหารนะครับให้อาหารพืชเพื่อที่จะเสริมสร้างใบเพื่อที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับเพื่อนสมาชิกมาดูอาหารต้นนี้หลังจากที่ผมให้อาหารทางดินไปนะครับให้อาหารทางดินถ้าเป็นใบลักษณะใบเพนะครับอันนี้จะเป็นใบเพติดแก่แล้วนะครับ ใบเพติดแก่ ที่เขียวๆนี้ผมฉีดฮอร์โมนเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าผมทำอะไรแบบไหนอย่างไร ทางดินนะครับใช้หกสามสามนะครับหรือจะเป็นอินทรีย์เคมี ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับหรือสิบสองสามหกก็ได้ครับ หกสามสามก็ได้ เก้า สามสามก็ได้นะครับขอให้เป็นอินทรีย์เคมีนะครับในช่วงที่มีใบใบเพนะครับเพื่อเสริมเติมในเรื่องของความหนานะครับนี่เพื่อนสมาชิกเดี๋ยวผมจะยืนบนโคก นะครับมันจะมีความหนานะครับนี่มันจะมีความหนาความเขียวความเข้มนะครับ หลังใบก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับในแต่ละใบก็ถือว่า ยอดชูชันกิ่งก้านเพจดีนะครับยังมีฝนมีน้ำอยู่นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยประมาณนี้ ก่อนหน้านี้นะครับตอนที่มียอดปลีนะครับยอดใบดาบนะครับ ผมใส่ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับบวก ที อี นะครับยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดบวก ที อี อ่า ที อี ของหญิงงามซึ่งมันมีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็ซิงค์แล้วก็มี โบรอนแล้วก็มีสังกะสีด้วยนะครับแล้วก็มีกำมะถันนะครับที่เป็น ที อี นะครับที่เป็นอาหาร พืชจุลธาตุอยู่ด้วยนะครับมันก็เลยออกมาใบเขียวใบหนานิดหนึ่งเนื่องจากว่าอาหารก็เพียงพอประมาณนั้นพอห่างมาอีกประมาณสักยี่สิบวันพอถึงใบอ่อนนะครับก่อนจะถึงใบเพนิดหน่อยนะครับผมก็ใส่ หกสามสามนะครับของ เจ ซี นะครับนั่นคือทางดินในขณะเดียวกันนะครับทางดินนั้น ผมก็ราด ด้วยสารเร่งรากนะครับผสมสาหร่ายทะเลนะครับแล้วก็มี ฮิวมิก อะมิโนนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ราดใส่พร้อมกับ ยากำจัดเชื้อราเมทาเล็กซิลทางดินนะครับ พอ ช่วงหลังจากที่ เป็นช่วงเดียวกันนะครับที่เป็นช่วงใบนะครับในในขณะช่วงใบ เราก็ฉีดยาฆ่าเพลี้ยกับเชื้อรารวมด้วยกันแล้วก็อาหารพืชจุลธาตุรวมด้วยนะครับอันนี้ผมใส่ของ ล่าสุดนะครับเมื่อสองวันที่แล้วนะครับผมฉีดตอนใบเพเนี่ยนะครับใบเพแบบนี้แหละครับมันก็เลยเขียวผมใช้ตรึมนะครับใช้ตรึมที่มีแคลเซียมโบรอนนะครับเป็นส่วนผสมแล้วก็ใช้ซีวิวเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับแล้วก็ ฟิโพนิลนะครับแล้วก็มียาคาเบนดาซิมนะครับสี่ตัวที่ผมฉีดเมื่อสองวันที่แล้วนะครับก็ถือว่าอยู่ในโอ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับในเรื่องของ การ ถอดยอดใบนะครับแล้วก็ใบหนาใบเขียวเข้มนะครับแต่แต่ที่สังเกตเพื่อนสมาชิกดูจะจะทุเรียนผมจะกิ่งไม่ค่อยยาวนะครับเนื่องจากว่าผมควบคุมในเรื่องของธาตุอาหารผมจะไม่ เป็นยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดยาวอย่างเดียวนะครับ นะครับถ้าถ้ายี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดนี่คือมันจะยาวยาวมากกว่านี้นะครับเห็นไหมครับก่อนหน้านี้พอใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็ยังมีส่วนที่งอโค้งให้เห็นนะครับถ้าเป็นยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดมันจะมันมักจะเป็นอย่างนี้ครับหลายคลิปที่ผมทำนะครับที่ยาวๆเนี่ยมันเป็นผลของยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดนะครับเนี่ย มันจะออกงอๆแบบนี้นะครับเราก็มาตัดเสริมด้วยอย่างอื่นหรือเพื่อนสมาชิกถ้าไม่หกสามสามใช้ในการที่จะตัดนะครับก็ใช้สูตรเสมอก็ได้นะครับสิบห้า สิบห้าเอามาตัดก็ได้เช่นกันนะครับประมาณนั้นแต่ที่สำคัญต้องรักษา ยอดใบนะครับรักษายอดใบด้วยเพลี้ยกับเชื้อราผสมรวมกันผมผสมรวมกันแล้วนะครับไม่มีปัญหาก็สามารถฉีดครั้งเดียวกันได้เลยนะครับประมาณนี้ นี่ทุเรียนต้นนี้อายุหนึ่งปีนะครับสูงก็น่าจะเมตร ห้าสิบประมาณนั้นนะครับสูง สูงท่วมหัวแล้วนะครับ ประมาณนี้ดูที่ใบมันแข็งแรงนะครับใบแบบนี้นะครับไม่กลัวฤดูหนาวนะครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะย้ำนะครับเพราะฝ่า วิกฤตหนาวนะครับถ้าสุขภาพร่างกายของ ทุเรียนไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์นะครับมักจะใบร่วงมักจะใบเหลืองมักจะมีเชื้อราเข้านะครับนี่จะเป็นประมาณนั้นแล้วพอหนาวจะจัดก็จะสลัดใบนะครับก็จะมีปัญหาอยู่นะครับเท่าที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นพยายามช่วงนี้นะครับพยายามที่ให้ปุ๋ยแล้วก็ให้อาหารทางใบเสริมนะครับแล้วในขณะเดียวกันก็รักษาเชื้อราในทางดินและทางใบไปด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้เขามีกิ่งก้านแข็งแรงนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนสมาชิกขอให้มีแคลเซียมอยู่ด้วยทั้งทางดินและทางใบครับจะทำให้ พวกกิ่งก้านมันจะแข็งแรงถึงจะเป็นทุเรียนเล็กก็จริงแต่ขอให้มีส่วนเสริมของธาตุแคลเซียมอยู่ด้วยนะครับ ไม่มีก็ต้องซื้อมาใส่นะครับซื้อมาใส่เพื่อให้เขาไปขยายเซลล์ไปทำให้กิ่งก้านแล้วก็หมวกรากแข็งแรงนั่นเองนะครับแคลเซียมนะครับแคลเซียมอาจจะไม่กี่เปอร์เซ็นต์ไม่มากเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับก็ขอให้มีให้อาหารให้ครบก็แล้วกันนะครับประมาณนั้นถ้าให้ทางดินไม่ได้ก็ขอให้เป็นอาหารทางใบถ้าได้ทั้งทางใบและทางดินก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้หมวกรากเขาแข็งแรงได้เช่นกันนะครับฝนตกแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วนะครับก็คงจะพูดคุยนะครับจากที่หายไปหลายวันนะครับก็คงจะ อัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบแล้วก็ เอาสิ่งเล็กๆน้อยที่ผมแนะนำไปนะครับก็เอาไปช่วยดูแลทุเรียนในสวนของท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ